สวัสดีครับ ช่วงนี้ใครที่ตามตลาดคริปโตอยู่อาจจะรู้สึกแปลกๆกันนิดหน่อยใช่ไหมครับ คือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมเหรียญใหญ่อย่าง Bitcoin ดูเหมือนจะไปต่อไม่ไหว แต่ในขณะเดียวกันเหรียญเฉพาะกลุ่มบางตัวกลับพุ่งขึ้นแรงแซงทางโค้ง วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับว่าสัญญาณที่ขัดแย้งกันแบบนี้มันบอกอะไรเราอยู่ ก็ต้องบอกงี้ครับว่าเหตุผลที่ตลาดมันดูสับสนงงงวยไปหมด ก็เพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่ตลาดเดียวกันอีกต่อไปแล้ว แต่มันเหมือนเป็นเรื่องราวของสองตลาดที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วที่กำลังดำเนินไปพร้อม ๆ กันเลย ภาพที่เห็นนี่คือชัดเจนมากครับ คนละเรื่องเลย ฝั่งหนึ่งคือ bitcoin ที่เหมือนติดหล่ม ขยับไปไหนก็เจอแต่แนวต้านแข็งโป๊ก แต่อีกฝั่งหนึ่งกลับเป็นกลุ่ม privacy coins กับหุ้นของนักขุดที่กำลังร้อนแรงสุดๆ เพราะมีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาหนุนเต็มที่ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกก่อนเลย เรื่องราวของพี่ใหญ่อย่าง bitcoin ที่ตอนนี้เหมือนกำลังวิ่งชนกำแพงที่มองไม่เห็นอยู่ครับ ราคาของ bitcoin ก็จะวนๆเวียนๆอยู่แถวๆเนี้ยแหละครับ พยายามแล้วพยายามอีกที่จะฝ่าด่านสำคัญที่ทุกคนจับตามองอย่าง 92,000 ดอลลาร์ให้ได้ แต่ก็ยังไม่สำเร็จสักที คือการที่ราคามันไม่ไปไหนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่เป็นเพราะว่า Bitcoin กำลังเจอกับโซนแนวต้านที่แบบโหหนาแน่นมากๆเลยในช่วง 93,000 ถึง 95,000 ดอลลาร์ พูดง่ายๆก็คือมีคนรอขายอยู่ตรงนั้นเพียบเลยครับ แล้วก็เป็นจุดที่ราคาเคยโดนทุบกลับลงมาแล้วหลายต่อหลายครั้งในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วที่มาซ้ำเติมสถานการณ์ให้แย่ลงไปอีก ก็คือปัจจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์นี่แหละครับ พอโดนัลด์ทรัมป์โพสต์ข้อความนี้ออกมาว่าจะเก็บภาษี 25%กับทุกประเทศที่ค้าขายกับอิหร่าน โอ้โห มันก็สร้างความไม่แน่นอนให้กับตลาดการเงินทันทีเลย แล้วก็กดดันให้ราคา bitcoin ร่วงลงไปต่ำกว่า 91,000 ดอลลาร์แวบหนึ่งเลยด้วย แล้วก็ไม่ใช่แค่ bitcoin ตัวเดียวนะครับที่เจอปัญหานี้ น้องรองอย่างอีเตอร์ก็อาการไม่ต่างกันเลยครับ ราคาก็ยังคงติดแหงกอยู่ ต่ำกว่าระดับ 3,100 ดอลลาร์เหมือนกัน เอาล่ะ พักเรื่องปวดหัวของเหรียญใหญ่ ๆ ไว้ก่อนนะครับ แล้วเรามาดูฝั่งที่เขายิ้มออกกันบ้างดีกว่า กลุ่มที่สวนกระแสกลายเป็นผู้ชนะแบบที่หลายคนคาดไม่ถึงเลย กลุ่มแรกที่โดดเด่นมากเลยก็คือกลุ่ม privacy coins ครับ หรือเหรียญที่เน้นความเป็นส่วนตัวสูงๆ ดูตัวเลขการเติบโตสิครับ Monero เนี่ยบวกไป 15% Zcash บวกอีก 7%ส่วนเรลกันนี่โหดสุดครับ พุ่งไปกว่า 30%เลยทีเดียว แต่ที่มันพีคสุดๆ ก็คือ การพุ่งขึ้นแรงขนาดเนี้ยมันเกิดขึ้นสวนทางกับข่าวร้ายเต็มๆเลยนะครับ เพราะว่าดูไบที่เป็นศูนย์กลางคริปโตที่สำคัญมากๆ เพิ่งจะประกาศแบนเหรียญกลุ่มนี้ออกจาก Exchange ของเขาไป สิ่งนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า เฮ้ย ความต้องการเครื่องมือที่มันต้านทานการเซ็นเซอร์ได้เนี่ย มันยังสูงมากๆ ไม่ว่ากฎระเบียบจะกดดันแค่ไหนก็ตาม สำหรับใครที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับ อธิบายง่ายๆเลย privacy coins ก็คือเหรียญคริปโตที่ถูกออกแบบมาให้ปกปิดข้อมูลการทำธุรกรรมครับ ไม่ว่าจะเป็นใครส่งใครรับส่งเท่าไหร่ คือทุกอย่างเป็นความลับหมดเลย เพื่อให้ผู้ใช้งานมีความเป็นส่วนตัวสูงสุดนั่นเอง และผู้ชนะอีกกลุ่มหนึ่งที่มาแรงไม่แพ้กันเลยก็คือ กลุ่มนักขุดคริปโตครับ ซึ่งการพุ่งขึ้นของหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยมันมีstory ที่น่าสนใจมาก เพราะมันเชื่อมโยงกับข่าวใหญ่ในวงการเทคโนโลยีเลย ดูสิครับ หุ้นบริษัทนักขุดนี่คือบวกกันยกแผงเลย ไม่ว่าจะเป็น IREN ที่พุ่งไปเกือบ 10%หรืออย่าง Bitfarms Riot Bitdeer Cipher Mining ก็ปรับตัวขึ้นกันทั่วหน้าเลยครับ 6-8%ทั้งนั้น แล้วอะไรล่ะที่ทำให้หุ้นกลุ่มนี้คึกคักขึ้นมา คำตอบก็คือข่าวนี้เลยครับ การที่ Meta หรือบริษัทแม่ของ Facebook เนี่ยประกาศแผนสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ AI ขนาดมหึมาที่ชื่อว่า Meta Compute ข่าวนี้มันส่งผลบวกโดยตรงเลยครับ กับธุรกิจที่เกี่ยวกับการประมวลผลประสิทธิภาพสูง ซึ่งพวกบริษัทนักขุดคริปโตเนี่ยเขามีทรัพยากรตรงนี้อยู่แล้ว ก็เลยได้รับอานิสงส์ไปเต็มๆเลยครับ ทีนี้เราลองซูมเอาออกมาดูภาพใหญ่กันบ้างนะครับ เพราะนอกจากปัจจัยภายในตลาดคริปโตเองแล้วเนี่ย ตอนนี้มันมีเมฆพายุทางเศรษฐกิจมหภาคกำลังก่อตัวอยู่ ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อสินทรัพย์ทุกประเภทเลย คือตอนนี้ตลาดเต็มไปอยู่ด้วยความกังวลหลายเรื่องมากๆครับ ไล่มาตั้งแต่ข่าวที่ประธานธนาคารกลางสหรัฐถูกสอบสวนคดีอาญา ราคาทองคำกับเงินก็พุ่งทำสถิติใหม่กันไม่หยุดในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ทุกคนก็กำลังรอดูตัวเลขเงินเฟ้อสำคัญของสหรัฐ แล้วก็ยังมีความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่พร้อมจะปะทุขึ้นมาได้ทุกเมื่อ ปัจจัยลบมันเยอะไปหมดเลยครับ พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วคำถามสำคัญที่สุดก็คือ แล้ว step ต่อไปล่ะ ตลาดจะเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ไปทางไหนกันแน่ แต่ท่ามกลางความไม่แน่นอน มันก็ยังมีสัญญาณบวกให้เห็นอยู่บ้างนะครับ นั่นก็คือตลาดตราสารอนุพันธ์หรือพวก future option เนี่ย ตอนนี้มันค่อนข้างจะ clean มาก เหมือนกับมีการล้างกระดานครั้งใหญ่เลยครับ พวกสถานะการเดิมพันต่างๆ ที่เคยมีอยู่เยอะแยะ มันถูกล้างออกไปเยอะมาก ซึ่งข้อดีก็คือมันอาจจะทำให้ราคาหลังจากนี้เคลื่อนไหวได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น ไม่ถูกบิดเบือนจากตลาดอนุพันธ์มากเกินไป ดังนั้นนะครับจุดชี้วัดที่สำคัญที่สุดสำหรับ Bitcoin ตอนนี้ก็คือตัวเลขนี้เลยครับ 95,000 ดอลลาร์ นี่คือด่านสุดท้ายที่นักเทรดทั่วโลกกำลังจับตาดูอยู่ ถ้า Bitcoin สามารถทะลุผ่านกำแพงนี้ไปได้อย่างแข็งแกร่ง มันอาจจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นของขาขึ้นรอบใหม่เลยก็ได้ เช่นเดียวกันกับ Ethereum ครับ ตัวเลขที่ต้องโฟกัสก็คือ 3,500 ดอลลาร์ ถ้าผ่านแนวต้านสำคัญนี้ไปได้ ก็จะเป็นการยืนยันการกลับมาเป็นขาขึ้นที่ชัดเจนมากขึ้น และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายครับว่า การที่ตลาดโดยรวมมันดูนิ่ง ๆ อึดอัดๆแบบนี้ มันเป็นแค่ความสงบก่อนพายุลูกใหม่จะมาถึงหรือเปล่า และถ้าพายุมาจริง ตลาดจะเลือกเดินไปในทิศทางเดียวกับ Bitcoin หรือจะหันไปเดินตามรอยผู้ชนะที่น่าประหลาดใจอย่างกลุ่ม Privacy Coins นี่คือสิ่งที่น่าติดตามมากที่สุดในตอนนี้ครับ